สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผม แล้วก็วันนี้ ผมก็จะมาสุ่ม skin Bright นะครับผมเป็น skin ของโทชิโร่นะครับผมที่ collab กับ Bleach นะครับผม อันนี้ผมมีดาวกระจายฟรีนะครับ ประมาณ 30 อันนะ ผมก็จะใช้ให้หมดก่อนเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เปิด มันเปิดได้ทีละ1ครั้งนะครับ ดาวกระจายไม่สามารถเปิด 10 ครั้งได้นะครับผม อันนี้เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะครบ 30 เด้อ เฮ้ย เอา ได้แล้วครับ ได้ตา 3 อันแล้วนะครับผม เราก็เปิดเลยนะครับผม เผื่อเราจะสุ่มได้โทชิโร่เลยนะครับ โอเค ไม่ได้นะ ก็เป็นสติกเกอร์ ส่วนไอ้ตา 2 อันนั้นน่ะ ผมสุ่มฟรีได้นะครับผม ก็ตอนนั้นมีดาวกระจายอยู่ 10 กว่าอัน ผมก็เลยสุ่มไป ก็ได้ 2 ตานะครับ มาครับ เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ ผมขอข้ามไปดีกว่านะครับผม โอเคครับ อันสุดท้าย ปึ๊บ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ต่อไปนะผมก็จะแบบแลกของรางวัลเลยนะ แบบเอามาสุ่มใหม่ โอเคครับ 10 ครั้ง แลกให้หมดนะครับผม ก็ของรางวัลที่เราสุ่มนะ มันสามารถแลกได้ เข้าใจปะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปเป็นการเสียคูปองแล้วนะ 10 ครั้ง โอเคครับ ยังไม่ได้นะครับ ตาที่ 4 ได้ยากมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว โอเคครับ ได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะเปิดเลยนะทุกคน เฮ้ย จะได้เลยเปล่าวะ โอ้โห ไม่ได้นะครับผม เวรแล้วทุกคน คือแบบ ผมเห็นหลายคนนะครับที่ไปสุ่มกันแบบว่า ตาที่ 1 2 3 มันจะง่าย แต่ตาที่ 4 กับตาที่ 5 โคตรง่าย เฮ้ย โคตรยาก <laughs> อันที่ 4 อาจจะดูง่ายนะครับ แต่ว่าอันที่ 5 โคตรยากทุกคน เอาอะไรเนี่ย ค้าง โอเค ค้าง รู้เรื่องครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ มาครับ แล้วก็มาสุ่มกันต่อเลยนะครับทุกคน เราก็จะแลกไปเรื่อยๆนะครับ ของเรามีเยอะนะครับผม โอ้ อันนี้ไม่ได้ 10 ครั้ง เดี๋ยวเราไปสุ่มใช้คูปองเลยนะ คูปองเริ่มหมดแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย อุ้ย จะพอไหมเนี่ย ครั้งสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย ไม่ได้นะครับ แพงมากทุกคน ทำใจไม่ได้ <laughs> โอ้ยแพงมาก โอเคเรามาก็มาแลกกันก่อนนะครับ อึ๊บ ไม่ได้นะครับทุกคน ครั้งหนึ่ง ไม่ได้นะครับ นี่ก็ไม่ได้ อันนี้ผมเอาหมดเลยนะ ไม่ได้อยู่ดีครับทุกคน โห โคตรเกลือ กดทีละครั้งไป ยังไม่ได้นะครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ โอ้โห ใช้ให้คุ้มครับทุกคน ใช้ให้คุ้ม ขออนุญาตไปเติมเพิ่มนะครับ มาครับ ก็เติมเพิ่มมาแล้ว เราไปกดกันต่อเลยทุกคน เราไม่รอช้านะครับ อุ๊ย เสียงอะไร วิ่งผ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะทุกคน โอ้ย หมดเยอะมากทุกคน วันนี้ผมหมดหลายพันนะ ยังไม่ได้นะครับ หมดเยอะมาก เชี่ยน้ำตาแทบไหลอ่ะ ยังไม่ได้อีกเหรอทุกคน เฮ้ยมันเกินไปปะเนี่ย เราจะแลกก่อนนะครับ โอ้ไม่ได้ โอ้ มันจะหมดแล้วเนี่ย ของรางวัลเนี่ย เฮ้ยไม่ได้จริงดิ โอ้คูปองไม่พอ โอเคครับทุกคน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ คือผมไม่ได้อัดไว้ คือผมกำลังจะเติมคูปองใช่ปะ แต่เงินในบัญชี wallet ไม่พอ ผมก็เลยไม่ได้เติมครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมทำอะไร ผมก็เลยไปย่อยไอ้เศษของรางวัลน่ะ แล้วเศษของรางวัลน่ะ ผมมีอยู่9ชิ้นใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมก็เลย กดรวมแล้วก็ย่อยครับ ได้มา3ชิ้น แล้ว3ชิ้นน่ะมันเปิดได้1ครั้งใช่ไหม ผมก็เลยทำการย่อยเว้ย แล้วทีเนี้ย ไอ้ครั้งสุดท้ายอ่ะ มันออกมาเว้ยทุกคน มันได้ แล้วผมตกใจมาก ผมคิดว่าโคตรดีใจอ่ะ คือแบบ โอ้โห สุดยอดกว่าจะได้ มันแพงมากทุกคนแบบดีใจอ่ะ นี่ครับทุกคน ผมไม่ได้อัดไว้ตอนเปิด เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตาสุดท้าย โอเค เราก็เปิดเลย ฮึบ เรียบร้อยได้แล้ว ยินดีด้วย คุณได้รับสกินโทชิโร่ฮิสึกายะแล้ว ขอบคุณครับ GM ป่ะเราไปรับกันเลยนะครับทุกคน โคตรดีใจอ่ะ ฮึบ โคตรสวย โคตรสวยทุกคน สวยมาก โหหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะ ครับก็ค่าเสียหายก็น่าจะประมาณ 3,664 คูปองนะครับทุกคนก็เป็นราคาที่ ก็แพงอยู่นะสำหรับผมอะแต่มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าช่องอื่นก็หมดหลายพันอยู่เนาะ โอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม